ไม่ได้บอกว่าผิด ไม่ได้บอกน้องอันนี้คือผิดนะ ไม่ใช่เพราะหนูอย่าลืมว่าถ้าหนูเปิดอันนี้ก่อนใช่ไหมปึ๊บทีนี้หนูจะบีบมันเพื่อจะดึงอันนี้ถูกไหมคะ จังหวะนี้แหละที่เราจะไปโดนจุดสำคัญโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วคนไทยเราโดยเฉพาะคนไทยเราจะใช้คำว่าใช้อยู่ดีๆ กางอยู่ดีๆ เป็นแบบนี้เฉยเลยเป็นได้ไงอ่ะ ก็ใช้อยู่ดีๆ เราใช้อยู่ดีจริงๆหรือเปล่าถ้าใช้อยู่ดีจริงๆต้องแบบ ตราบใดที่มันยังมีสายเนี่ยรัด control ตัวก้านผ้าก้านผ้าก้านผ้ารองอยู่ด้านใน เราบีบยังไงก็จะไม่เอฟเฟกต์ เห็นไหมคะพี่จะไม่ดึงพรวดเดียว
จะมีจังหวะอ๋อ
เห็นไหมคะเราไม่แตะตัวนี้มันก็จะอยู่กับเราได้นาน
โอเค
อีกครั้งค่ะ ดึงได้ปลดสายสะบัดสะบัดทำไมเคยดันร่มแล้วร่มมันไม่กางไหม เคยดันร่มแล้วร่มมันไม่กางไหมคะ
ใช่
เพราะเราไม่สะบัดก่อน
อ่า
ยกขึ้นเหนือศีรษะไม่ต้องกดใดๆเลย ดันอย่างเดียว ได้ยิน
ต้องบอกว่าเป็นการขายที่จริงใจค่ะแม่ค้านะคะสาธิตร่มพับ วิธีการออกมากางยังไงเพิ่งรู้ว่าเออเราก็ใช้ผิดมาตลอดเนาะชาวเน็ตก็ชื่นชมค่ะบอกว่าโอ้สุดยอดแม่ค้าเลยค่ะเรียกได้ว่าเทคนิคการขายเนี่ยมันก็ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นเทคนิคเฉพาะตัวส่วนบุคคลค่ะแล้วแต่ความสามารถทักษะในการพูดว่าจะเอ๊ะจะยังไงนะคะแต่ก็ใช่ว่าจะขายได้เสมอไปถูกต้องไหมคะแต่แม่ค้าร่มคนนี้เนี่ยเป็นการขายด้วยความจริงใจรีวิวตรงๆเลยค่ะหลังจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งออกมาโพสต์คลิปของแม่ค้าที่กำลังสาธิตวิธีการใช้ร่มพับอย่างถูกวิธีหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะคะในคลิปจะเห็นได้ว่าแม่ค้าเนี่ยก็หยิบร่มพับขึ้นมาค่ะแล้วก็สอนตั้งแต่วิธีดึงขาร่มออกมานะคะอ่ะส่วนใหญ่จะแกะสายรัดแล้วก็ค่อยดึงขาร่มแต่อันนั้นอ่ะคือมันก็ไม่ถูกแล้วก็ไม่ผิดค่ะแต่ก็เขาก็แบบใช้วิธีมันถนอมนะคะก็ดึงขาร่มออกมาอ่ะหนึ่งดึงมาหนึ่งข้อก่อนแล้วก็ดึงก่อดึงต่ออีกหนึ่งข้อแล้วค่อยแกะสายรัดออกจากนั้นก็ดึงไปถึงตัวล็อกขณะเดียวกันค่ะก็เออถ้ากลัวว่าลมเวลาลมมันพับไปด้านบนอ่ะมันตีขึ้นไปข้างบนอ่ะอย่าเอามือดึงกลับนะเพราะจะทำให้ก้านร่มเสียหายให้จับใหม่แล้วก็กระทุ้งไปทีนึงนะคะร่มมันก็จะกลับมาอยู่สภาพเดิมแล้วส่วนวิธีการเก็บก็แค่ปลดตัวล็อกร่มออกค่ะแล้วก็ดันขาร่มกลับเข้าที่เดิมนะคะใช้มือจับจีบด้านล่างทีละอันทีอันก่อนจะใช้สายรัดเก็บเข้าที่จนงานนี้อ่ะหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปเนี่ยก็มีชาวเน็ตเข้ามาบอกว่าเออมันเป็นการขายที่จริงใจนะบางคนบอกว่านี่คือมืออาชีพ professional เลยรู้จริงรู้ลึกในการแบบเรียกว่าในสินค้าที่จะขายลูกค้าฟังแล้วเชื่อแล้วก็ได้ความรู้ด้วยทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถควักเงินซื้อได้ง่ายๆแบบไม่มีข้อสงสัยเลยบางคนก็บอกว่าอยากซื้อร่มขึ้นมา สามพันเปอร์เซ็นต์ เลยอะไรที่ว่าแบบเป็นเป็นการที่แบบว่าสาธิตที่คนดูอ่ะมันฟังแล้วมันก็เพลินคุณผู้ชมค่ะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเออจริงใจต่อผู้บริโภคจริงๆค่ะ
ย้อนแสงให้ดูต้องไม่รูไม่ขาดไม่รั่ว
อ่าอ่าอ่า เลิศเวอร์
ย้ำถ้าลมตี ลมตีนะไม่กลับไปสะบัดเล่นนะคะ อย่าเอามือไปดัดกลับลงมา
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช้สะบัดแบบนี้ก็ได้
เลิศ
แต่ถ้าไม่มีแรง เคลียร์
อืม
เวลาเก็บ รวบค่ะ control ด้านล่างแบบนี้สะบัด หนึ่ง
อ๋อ
สอง สาม สี่ ห้า และหกหยุดแค่นี้ เจ็ดไม่ต้องตามค่ะมาด้านนี้ ล็อก
มันดูง่ายจังวะ
เวลากูทำไม่เห็นจะง่ายแบบนี้
two hundred บาท
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ